สวัสดีครับผมช่างวัน Chowanchannel นะครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนะครับตะเลิศนะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ต่อปลั๊กพ่วงนะครับซึ่ง หา ต่อไว้ใช้เองนะครับผู้หญิงก็สามารถที่จะต่อได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาสอนทุกขั้นตอนเลยนะครับก็ ง่ายๆนะครับก็เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้สอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คืออันนี้เป็น ปลั๊ก ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าตามร้านวัสดุทั่วๆไปนะครับอันนี้ผมซื้อมาในราคา100 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊ก3ขา2ช่องนะครับ เต้าเสียบตัวผู้ นะครับ แล้วก็สายไฟ แบบนี้ก็ หาซื้อได้นะครับเป็น แบ่งขายนะครับเป็นเมตรละ20 บาทนะครับตามร้านค้าทั่วไปอันนี้เป็นสายขนาด3 คูณ 1.5 square มิลนะครับ3 คูณ 1.5 square มิลเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่3 คูณ 1.5 square มิลนะครับอันนี้ สามารถทนความร้อนได้ที่500 องศา นะครับ เป็นสาย VCT นะครับสาย VCT ข้างสายเขาจะเขียนไว้นะครับ สาย VCT 3 คูณ 1.5 square มิลสามารถทนความร้อนได้ที่70 องศา กระแสไฟรับได้ที่300 ถึง 500 โวลต์นะครับ ปลั๊กไฟ หาซื้อได้เหมือนกันนะครับอันนี้30 บาท อันนี้100อันนี้30 บาทอันนี้100 บาทนะครับก็อันนี้130เป็น230 บาท เรามีแค่นี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องมีก็คือมีดนะครับมีดแล้วก็ไขควงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะง่ายแค่ไหนนะครับ ปลั๊กไฟ กับปลั๊กพ่วง กับปลั๊กสามตานะครับกับปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมีย นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการไข ขันน็อตที่มันล็อกไอ้นี่ก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นขาที่ไว้ล็อกสาย นะครับ สามารถถอดได้นะครับถอดได้ง่ายนะครับ ข้างในจะมีน็อตมาให้2ตัวนะครับน็อตมาให้2ตัว ซึ่งจะเป็นตัวล็อกฝาตัวนี้นะครับตัวล็อกฝาตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับเรามีปลั๊กตัวนี้แล้วเราทำการเขาจะให้มาแบบนี้นะครับเดี๋ยว เขาจะให้มาแบบนี้ เขาจะให้มาแบบนี้ มีสกรู2ตัวอยู่ข้างในแล้วก็มีตัวนี้ล็อกไว้อยู่นะครับ แล้วก็ฝาที่เป็นครอบฝาเหล็กนะครับเราก็แงะเอาฝาที่ครอบฝาเหล็กออกนะครับ เอา ปลั๊กออกมา ข้างในจะมีสกรู2ตัวนะครับจะมีสกรู2ตัว นะครับ แกะพลาสติกออก นะครับแกะพลาสติกออก ด้านหลัง ของปลั๊กนี้นะครับจะมีรูให้เสียบด้านซ้ายด้านขวานะครับมันจะบอกว่าเป็นสาย ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสาย L กับสายนิวตันนะครับ สาย L ก็คือเป็นสายไฟกับสายนิวตันซึ่งสายตัวนี้มันจะมีมาให้สองเส้นนะครับเราเสียบที่ขาไหนก็ได้นะครับปลั๊กพวกนี้จะเสียบขาไหนก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเราต้องมาทำการปอกสายไฟก่อนนะครับ ครีมปอกสายไฟเราไม่มีเราก็ใช้มีดธรรมดาปกตินะครับ เวลาปอกสายสีดำนะครับเวลาปอกสายสีดำพยายามอย่าให้มันมีดเราเนี่ยมันไปโดนกับสายด้านในนะครับมันจะทำให้สายข้างในขาดได้ง่ายนะครับ นะ สายข้างในขาดมันก็จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ3 คูณ 1.5 square มิลจะมีสายมาให้3เส้นนะครับข้างในขนาดมันก็จะเป็นขนาด 1.5 square มิลนะครับ2สาย3สายเนี่ยมันจะเป็นมีสายดินมาให้ด้วยนะครับ สายไฟ สายลาย สายนิวตันแล้วก็สายกาวนะครับ3เส้นนะครับเราทำการปอกแบบนี้2ด้านนะครับ ทำการปอกเหมือนกัน2ด้านแบบนี้นะครับ ถ้าบ้านใครต่อสายกาวไว้นะครับก็ ต่อสายกาวด้วยนะครับแต่ถ้าบ้านใครไม่ได้ต่อไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำการปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟทั้งสองด้านนะครับ ให้มัน ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ทั้ง สองหัวนะครับ หลังจากที่เราเตรียมแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ เราทำการปอกสายไฟ หลังจากที่เราเตรียมสายไฟแบบนี้แล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน เราใช้ด้านหนึ่งก่อนนะครับ ด้านหนึ่งก่อน คือปลั๊กที่ผมซื้อมาเนี่ย มันจะมีเต้าเสียบ มันจะมีเสียบแค่สองขานะครับ มันก็เลยจะไม่มีสายดินนะครับ จะไม่มีสายดิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้นะครับ เราใช้แค่สองเส้น เราใช้แค่สองเส้นพอนะครับ เราใช้แค่สองเส้น ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เส้นสีใดสีหนึ่งเนี่ย อีกเส้นหนึ่งเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้คู่นี้นะครับ เป็นสีเทากับสีน้ำตาลนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่สายนี้เข้าไปในปลั๊กนี้นะครับ เราก็ต้องทำการถอดก่อนนะครับ ทำการถอดก็คือด้านข้างเนี่ยมันจะมีสกรูนะครับ เป็นสกรู สี่แฉกนะครับ ขันออกมานะครับ หลังจากที่เราขันเสร็จนะครับ เราก็แบ่งครึ่งมันอะให้มันหลุดจากกัน หลังจากที่มันหลุดจากกันแล้วนะครับหลังจากที่หลุดจากกันนะครับ ระวังอย่าให้สกรูตัวนี้มันหายหลุดหล่นหายนะครับเก็บไว้ดีๆนะครับ ข้างในภายในจะมีอยู่ ขาเสียบสองขา แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นขาที่เอาไว้ล็อกสองฝาสองฝาเนี่ยเข้าหากันนะครับ เราต้องทำการถอดน็อตสองตัวนี้นะครับน็อตสองตัวนี้มันเอาไว้ล็อกขาเราเอาไว้ล็อกสายไฟนะครับแล้วก็ถอดตัวครอบนี้ออกมาก่อน หลังจากที่เราถอดออกได้แบบนี้นะครับถอดเป็นลักษณะนี้ครับไม่ต้องคลายหมดนะ เราก็ ทำการ เอาสายเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับก็คือ ให้สายเนี่ยมันเข้าไปข้างใน ให้มันครอบอยู่ในช่องของมัน ให้เส้นสีดำเนี่ยให้เส้นสีดำเนี่ยมันเข้าไปในร่องที่เราครอบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะได้ล็อกอยู่ได้ เพื่อไม่ให้สายมันหลุดออกง่าย นะครับ สายสีดำเราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในที่นี้นะครับ หลังจากที่เราทำการปอกสายเสร็จแล้วก็เรามีปลั๊กไฟปลั๊กตัวผู้นะครับ ก็เราทำการคลายก็คือคลายสกรู2ตัวนี้ออกมานะครับให้ตัวแคมล็อกตัวขาล็อกเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะครับ ก็แล้วก็เราก็เอาสายเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะครับ สายสีดำเนี่ยเราไม่ใช้เราก็ตัดทิ้งก็ได้นะครับหรือไม่ก็เราก็ขดงอไว้ในนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะขดงอไว้ในนี้นะครับ เราจะใส่ไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่ไว้นะครับเราก็เอาตัวแคมล็อกนะครับ ล็อกเข้าหากันนะครับ หลังจากที่ล็อกสายข้อมันนะครับ เราทำการขันสกรูให้แน่นนะครับขันสกรูให้แน่นเพื่อล็อกสายเนี่ย ให้มันอยู่ไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับ นี่ ขันสกรูให้แน่นนะครับขันสกรูให้แน่นตัวแคมล็อกเนี่ยมันจะล็อกสายสีดำไว้นะครับ หลังจากที่เราทำการ ปอกสายไฟนะครับปอกสายไฟ สองด้านนะครับสองด้านแบบนี้ด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเอาใส่เข้าไปในรู ของขามันนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับใส่เข้าไปในรู ครับ ใส่เข้าไปในรูแล้วก็ ทำการล็อกนะครับขันสกรูให้มันแน่นนะครับ ขันแค่พอตึงมือนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ดันสายเข้าไปในรูนะครับ ดันสายเข้าไปในรูแกนของตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการไข ขันให้มันแน่นนะครับ พอมันแน่นแล้วนะครับเราก็ ปิดฝามันนะครับเราทำการปิดฝามันแล้วก็จัดสายให้มันดูเรียบร้อยนะครับข้างใน นะครับ ตรวจสอบให้ดูให้แน่ใจอีกทีว่าเรา ขันสกรูแน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาฝามันมาปิดนะครับฝามันมาปิดฝามันมาครอบ เข้าหากัน นี่ เวลาครอบนะครับก็ จะมีสกรูสองด้านนะครับ สกรูด้านนี้กับสกรูอีกด้านนี้นะครับ ก็ขันให้มันแน่นนะครับขันให้มันแน่น ขันทั้งสองฝั่งนะครับ ขันพอตึงมือนะครับขันพอตึงมือถ้าเกิดเราขันแรงมากมันพลาสติกตัวนี้มันจะแตกนะครับ อันนี้เราก็ได้หนึ่งด้านแล้วนะครับหนึ่งด้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นเต้าเสียบตัวเมียนะครับก็จะมีเบ้าของมันนะครับกับปลั๊กนะครับก็มันมีสายไฟอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาสายไฟที่เราเตรียมเนี่ยใส่เข้าไปในรูด้านท้ายมันนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป ให้สายสีดำนะครับให้สายสีดำเนี่ย สายสีดำเนี่ยมันโผล่เข้ามาข้างในนิดนึงนะครับ โผล่เข้ามาข้างในนิดนึง แล้วก็เราก็ทำการ ล็อกสกรูสองตัวนี้ก่อนนะครับไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับ ก็ขันแค่พอตึงมือนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น สายสีดำเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้ใช้นะครับสายสีดำเราไม่ได้ใช้เราก็จะใช้แค่สายสองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้ก็จะเป็นสีเทากับสีน้ำตาล นะครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะให้เอาสาย สีใดสีหนึ่งเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับกับอีกสายหนึ่งก็คือเสียบอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนสายกาวปกติถ้าเกิดมีสายกาวนะครับก็จะเสียบตรงกลางนี้นะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ใช้สายกาวนะครับเพราะว่าปลั๊กตัวผู้เนี่ยมันไม่มีสายกาวมาให้นะครับก็เลยเราก็จะไม่ใช้มันนะครับ เดี๋ยวเราดึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปล็อกใหม่นะครับ สายเนี่ย ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเอามาเสียบข้างในนี้นะครับ เสียบทำการคลายน็อตด้านข้างก่อนนะครับเนี่ยปกติเขาก็จะคลายมาให้แล้วนะครับเราก็ สายเนี่ยเอาเสียบไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อต พอเราเสียบไปด้านหนึ่งแล้วนะครับเราก็ทำการหมุน เพื่อล็อกสายให้มันอยู่นะครับ ครับ อีกขาหนึ่งก็เอาไปใส่นะครับใส่ แล้วก็ ขันสกรูให้แน่น ก็สายใดสายหนึ่งนะครับ ขันให้แน่นนะครับ หลังจากที่ขันแน่นแล้วนะครับ เราต้องเอาตัวเบ้ามันเนี่ยเข้าไป ในยางสีดำนะครับ ก็คือหลังจากนั้นนะครับ เราก็ดึงสายสีดำเนี่ย มันให้มันมาพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดเบ้าเนี่ยมันลงไปนะครับ หลังจากที่กดนะครับ เราก็ทำการล็อกขาแคมนี่นะครับแล้วล็อกเพื่อล็อกสายสีดำเนี่ยให้มันอยู่ กับลูกยางกับเบ้ายางสีดำนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดง่ายนะครับ หลังจากที่ล็อกเสร็จนะครับ มันก็จะแข็งแรงนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็ต้องเอา เบ้า เหล็กนะครับ เอาเบ้าเหล็กมาครอบมันนะครับ เวลาครอบก็กดลงไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาสกรูที่เขาให้มานะครับ2ตัว ขันล็อก ไปตรงนี้นะครับ ขันล็อกไปด้านนี้2ด้านนะครับ นี่ครับขันแค่พอตึงมือนะครับขันแค่พอตึงมือมันก็จะอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ เสร็จพิธีนะครับ ก็เราก็จะได้ปลั๊กไฟเอาไว้ใช้งานเองนะครับ โดยที่ ก็ สามารถที่จะไว้ใช้งานเองได้นะครับ ด้วย ทั้งหมดนี้ครับผมใช้งบประมาณ240 บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจก็ ไปหาซื้อแล้วก็เอามาทำเอามาผลิต เอามาประดิษฐ์กันได้นะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ก็ ลองฟัง แล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมมาตอบได้ผมจะมาตอบให้นะครับก็วันนี้ผมเอามาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ผมช่างวัน Chowanchannel ลาไปก่อน สวัสดีครับ